อธิบายไปไมด้วยถ้าตีแล้วไม่ต่อมันก็เล่ด้ถานู้ก็จะเล่นแล้วออกมาครับออกมาได้เกิดได้ข้งเงหยพราัเคยของดรัตโดีมไป